ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายูง Action Channel นะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันเรือประจำปีนะครับของอำเภอนายูงนะครับวันนี้ทางโรงเรียนยูงทองวิทยาคมของเรา ก็ได้นำนะครับคณะนักกีฬาจากโรงเรียนยูงทองวิทยาคมนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทางชุมชนนี่ก็คือนะครับหัวหน้าโค้ชนะครับสำหรับทีมพายเรือยูงทองวิทยาคมนะครับเอาขอให้ทุกท่านอนุญาตแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับผมผมนายเพชรโสภลักษณ์ครับ มาในนาม กองเชียร์ครับ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับธันวามงอุบลครับผู้จัดการทีมครับ สู้ๆ
เออเรียนเชิญพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ของเรานะครับนี่ผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมตัวจริงนะครับนี่คือพันท้ายนรสิงห์ครับครับ
สวัสดีครับวันนี้ยูงทองพร้อมครับ
เอ้ เราจะมาถามนะครับเรื่องความหวังสำหรับผู้จัดการทีมนะครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้ หวังมากแค่ไหนครับ
จากการเก็บตัวฝึกซ้อมของเรานับแรมเดือนนะครับ
ครับใช้เวลาขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่
นอกจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้อุบัติเหตุที่ว่า ทำพายหลุดมือ
ครับ
หรือว่าเรือล่มครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเผื่อไว้นอกนั้นความหวังเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เป็นเป็นการคาดหวังที่สูงมากนะครับ
อันนี้เป็นปกติที่เราไปแข่งครับคาดหวัง เก้าสิบ ตลอด
ครับ
แต่ผลออกมา <laughs> ผลเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
โบราณนานมารวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย เสียงกองขยับชิงชับถึงมงพายเรือขยับชับชับถึงมงเสียงพิณตดตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าลายมันมัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย
นี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่นักกีฬากำลัง เตรียมความพร้อมอยู่ นะครับ ก็พร้อมกันจะลงด้วยกันห้าฝีพายนะครับตอนนี้
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มดูจากการออกเรือแล้วเนี่ยไม่ธรรมดา
สานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่ ของฉัน บึดจำบึดเอาฮึดพร้อมกัน ถ้วยรางวัลนั้น
คือที่พูดไว้เผื่อไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรือจมพอดีเรือเราไม่จมก็โอเคนะครับคิดว่าเข้ารอบชิงแน่นอนครับ ยกเครดิตให้กับฝีพายของเราครับ
มาสู่รอบสองแล้วนะครับตอนนี้นักกีฬาเรากำลังจะลงเรือนะครับนะครับสำหรับยูงทองลำแพนของเรานะครับก็มีความหวังเข้าสู่รอบลึกๆนะครับ แล้วเจอกันในรอบชิงครับผม
พายเป็นรองแต่ใจยังมัน แม้พลาดหวังถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซอง ขอนิดหน่อยน้ำในโหลยาดองจากมือนวลน้องเราย่องย้ายไล่รำ
ที่ผมออกตัวไว้ก่อนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้เพราะว่า เรือล่มเพราะว่าทีมเรามั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
น่ากลัวเลย
ยกเครดิตให้กับฝีพายของเราเหมือนเดิมครับ
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงนาคีนาคา เดือนสิบสองน้ำนองเต็มฝั่ง สอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยากรุงเก่า
เลย เรือมันแรงถ้าเป็นเรือธรรมดาใส่ดางคือผมบอกกันไม่มีปัญหาเลย
ไว้สิบเปอร์เซ็นต์
เผื่อไว้สิบเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราชิงชนะเลยล่ะอาจารย์ประหยัดครับฝากไปถึงอาจารย์ประหยัดหน่อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่คืออาจารย์ประหยัดรับเหมาไปเลยนะครับ
อาจารย์คืออะไรก็คือจะขึ้นไหนล่ะรู้อยู่รู้
โอเคครับ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เผื่อไว้มาถึงแล้ว ได้เหรียญเงิน
นานมา รวมนาวา ทุกแคว้นแดนไทย
เสียงกองขยับ
ชิงชับถึงมง
พายเรือขยับ
ชับชับถึงมง
เสียงพิณโตดตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าไล่มันมัน